เรื่องข้างเคียงกรณีคุณแตงโมเนี่ยนะคะก็ต้องย้อนกลับไปในวันที่คุณแตงโมตกเรือเนี่ยนะคะก็มีคุณลุงคนหนึ่งที่ช่วยตามหาคุณลุงแบนอายุ 70 ปีแล้วคุณลุงเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในเรืออยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม 1 มา 50 กว่าปีแล้วนะคะแล้วหลังจากมีข้อความบอกว่าเนี่ยคุณลุงแบนเนี่ยวันนั้นช่วยตามหาว่าคุณแตงโมใหญ่เลยคนก็เห็นใจคุณลุงนะชื่นชมคุณลุงด้วยที่อายุ 70 ปีแล้วนะคะก็ยังไปช่วยกันตามหาในคืนนั้น ก็มีการบริจาคเงินให้กับคุณลุงเนี่ย 400,000 กว่าบาทนะคะคุณลุงก็เลยบอกว่าอ่ะเรือลำเก่ามันก็เก่ามากแล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเอาเงิน 240,000 บาทเนี่ยไปตกลงต่อเรือลำใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วปรากฏว่าล่าสุดผ่านมาประมาณ 1 ปีเรือยังไม่เสร็จเลยคุณผู้ชมคะคุณเนยณัชนิตทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ของเราลงพื้นที่นะคะไปคุยกับลุงแบนหรือลุงอำนาจกลิ่นสาลีอายุ 70 ปีนะคะก็บอกว่าคือเรือที่ลุงอยู่เนี่ยมันสภาพทรุดโทรมชำรุดสีเริ่มลอกบางจุดในเรือก็รั่วพอมีเงินก้อนก็เลยแบ่งสักประมาณครึ่งนึงไปสั่งทำเรือเอาไว้ใช้นอนหลับนะคะไว้เก็บของก็ตัดสินใจต่อเรือใหม่ขึ้นมานะคะโดยเอาเรือลำเก่าเนี่ยแหละไปต่อเพิ่มนะคะตกลงกันในราคา 240,000 จ่ายไปแล้ว 230,000 นะคะปรากฏว่าถามความคืบหน้าของเรืออยู่ตลอดไม่เสร็จสักที คุณลุงแบนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เรือถ้าเกิดได้มาเราก็จะกะว่าเรานอนในเรือมันจะได้ไม่ฝนสาดเวลาฝนสาดผมเนี่ยมันสาดทางเนี้ยนะผมก็นอนไปอย่างนั้นเนี่ย หลับตื่นไปเราถือว่าเรานอนที่สาธารณะจ่ายไปแล้วจ่ายไปเยอะแล้วจ่ายไปจะใกล้หมดแล้วครับแล้วก็ยังเหลือแต่ค่าของอ่ะค่าของแล้วก็เขาเจ้าเท่าไหร่เราไม่รู้เนี่ยอันนี้ยังไม่รู้แต่ไม่เป็นไรคงได้ครับมันช้าเพราะบางที เขาคงยังไม่ค่อยทำอะไรเงี้ยบางทีมันอะไรเงี้ยยังเอาตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเอ๊ะไปอีกทีมันก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแค่นั้นเราเขาเดินสายไอ้เรือ
เนี่ยเจ้าของอู่บอกไม่เกิน 7-8 วันเสร็จกลายเป็นผ่านมาเป็นเดือนเพิ่งไปทวงถามเมื่อกุมภานะคะ
ครับ
ผ่านมาเป็นเดือนก็ยังไม่เสร็จ ก็เลยไปคุยกับคนต่อเรือซะเลยค่ะทนายโป้งนะคะลงพื้นที่อู่ต่อเรือในซอยท่าอิฐ 15 ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีไปเจอกับคนที่รับจ้างต่อเรือให้ลุงแบนชื่อคุณเสกแก้วบุภาอายุ 58 ปีบอกว่าเรือของลุงเนี่ยเสร็จไป 90% แล้วตอนนี้เหลือแค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ที่มันล่าช้ากว่าที่ตกลงกันไว้เนี่ยเพราะว่าปลายปีก่อนน้ำท่วมฝนตกหนักอยู่หลายเดือนมันต่อเรือไม่ได้พอน้ำท่วมสถานการณ์คลี่คลายเอากลายเป็นมาป่วยเส้นเลือดในสมองตีบต้องเข้าโรงพยาบาลอีกหลังจากออกจากโรงพยาบาลก็รีบมาต่อเรือให้ทันทีเลยไม่มีเจตนาจะโกงแต่อย่างใดนะคะงั้นขอหมุดหมายเลยว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ คนต่อเรือบอกอีก20 วันไม่เกินนี้แหละเดี๋ยวเสร็จแน่เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะคะคุณเสกแก้วบุภาผู้รับจ้างต่อเรือ
รับปากคุณลุงแล้วว่าเราทำจนเสร็จ แล้วเราก็มี รูปแบบให้เห็นว่าเป็นแบบนี้ผมก็จะแจ้งอะไรอยู่ตลอดและโดยที่ปกติผมก็พอได้ยินข่าวแต่คือผมก็ไม่รู้จะไปโต้แย้งยังไงแต่คือผมก็ทำมาตามที่เห็นก็เหลืออีกประมาณไม่น่าจะเกิน20วันเดี๋ยวก็คือเรือลากเนี่ยถ้าเขาลงก็คือต้องลากไปพร้อมกันเลยแล้วมาน้ำท่วม ซา3 เดือน4 เดือนมาเนี่ยนะ แล้วก็มาผมมาไม่สบาย เส้นโลหิตตีบ ก็เลย ได้ละล่าช้าไปไอ้ตรงนี้ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะลุงแกก็คุยกันกับลูกหลานเขาว่าคือเรารับทำแน่นอน
ก็เคลียร์นะคะชี้แจงกันแล้วนะคะก็ไม่ได้ติดใจอะไรกันก็อีก20วันนะคะสัญญาว่าเรือจะเสร็จซึ่งลุงแบนเองก็ไม่ได้มองว่าทางคนต่อเรือเขาจะโกงหรืออะไรนะคะก็แค่สงสัยว่าทำไมมันไม่เสร็จสักทีเท่านั้นเองอันนี้ก็วางใจรอค่ะ20วัน
อืม